คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ในเย็นของวันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2564 ณ สวนธรรมมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา เมื่อพระธรรมก็ก่อเกิดขึ้นแล้ว และสายธรรมก็มีหลักสูตรในการปฏิบัติแล้ว ทีนี้ ความเข้มแข็งของการที่จะเผยแผ่พระธรรม และแนวทางการปฏิบัติในสายธรรมนี้สู่โลก มีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างหรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ พระยาธรรมเอ่ย สิ่งที่จะทำให้การเผยแผ่ธรรมนั้น เข้มแข็งมั่นคง เติบโตสู่โลกได้ ประการที่หนึ่งก็คือ พระธรรมเหล่านั้น จะต้องเป็นพระธรรมที่เป็นธรรมแท้ เป็นธรรมที่ถูกต้องตามหลักธรรม เป็นธรรมอันบริสุทธิ์ ตามคำสอนขององค์พระพุทธเจ้าทุกประการ เป็นธรรมที่ประพฤติปฏิบัติตามได้ง่าย เป็นธรรมที่บุคคลทั่วไป เข้าใจและเข้าถึงได้โดยง่าย และบัดนี้ พระธรรมอันบริสุทธิ์ ถูกต้องตามหลักธรรม เข้าใจและปฏิบัติตามได้ง่าย ก็ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วอย่างสมบูรณ์ พระธรรมเหล่านี้ มากพอที่จะให้ดวงจิตทั้งหลาย สามารถที่จะน้อมเอาไป ฟังและปฏิบัติตามได้จนถึง ความพ้นทุกข์ พระยาธรรมเอ๋ย พระธรรมที่เกิดขึ้นแล้วนี้ ดีพอที่จะนำพา ดวงจิตทั้งหลาย ให้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์แล้วลูก เมื่อธรรมแท้ได้เกิดขึ้น ธรรมอันบริสุทธิ์ ได้เกิดขึ้นแล้ว เข้าถึงจิตใจของผู้คน ได้อย่างง่ายดาย ลูกเอ๋ย การประกาศธรรมลงสู่โลกอย่างเข้มแข็งนั้น ย่อมจะก่อเกิดขึ้นเป็นแน่แท้ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ๋ย เมื่อลูกมีสิ่งนี้เป็นประการที่หนึ่งแล้ว ต่อไปประการที่สอง สิ่งที่จะทำให้ พระธรรมนั้นเผยแผ่ลงสู่โลกได้อย่างเข้มแข็งก็คือ การที่บุคคลผู้ที่มีโอกาส ได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาธรรมในแต่ละรุ่น ในแต่ละกลุ่มแต่ละยุค ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น จะต้องมีการได้รับการฝึกฝน เจรไนขัดเกลา จนจิตทั้งหลายเหล่านั้น สามารถที่จะเข้าถึง ความหลุดพ้นในระดับต่างๆเช่นตั้งแต่ ระดับของพระโสดาบัน พระสกิทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ ลูกเอ๋ย เมื่อลูกนั้น สามารถที่จะสร้าง ให้พระอริยเจ้าเหล่านี้ก่อเกิดขึ้นได้มากเพียงใด ความเข้มแข็ง ของการที่จะเผยแผ่ธรรม ลงสู่โลกนั้น จะเข้มแข็งมากขึ้นเพียงนั้น ลูกเอ๋ย เมื่อมีองค์พระอริยเจ้าเกิดขึ้นมาก ธรรมย่อมจะสมบูรณ์ได้มาก เมื่อมีองค์พระอริยเจ้ายังเกิดขึ้นในยุคใดอยู่ พระพุทธศาสนา ย่อมจะเจริญรุ่งเรืองมากในยุคนั้นอยู่ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ๋ย เมื่อพระธรรมได้เกิดขึ้นแล้ว การเผยแผ่ธรรมที่เข้มแข็งนั้น จะเกิดขึ้นได้ ในเหตุที่สองก็ด้วย บุคคลทั้งหลาย ผู้มีรอบเข้ามาประพฤติปฏิบัตินั้น สามารถ ได้รับการฝึกฝน จนเข้มแข็ง เอาจิตของตนพ้นจากทุกข์ได้ตามลำดับ เป็นพระอริยเจ้าในแต่ละระดับ มากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป มากเพียงใดพระธรรมจะเข้มแข็งมากเพียงนั้น พระธรรมจะเผยแผ่ลงสู่โลก ได้เจริญมากเพียงนั้น พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นลูก ได้น้อมเอาธรรมอันบริสุทธิ์ลงสู่โลกแล้ว ลูกจงฝึกฝนจิตทั้งหลายผู้หมุนรอบเข้ามาศึกษา ให้จิตทั้งหลายเหล่านั้น เข้าถึงธรรมอันบริสุทธิ์และปฏิบัติจนจิตนั้นบริสุทธิ์ จนถึงการเป็นพระอริยเจ้าในระดับต่างๆเถิด ให้ควรแก่การกราบไหว้ ควรแก่การบูชา ควรแก่การต้อนรับ ควรแก่การที่จะเรียกให้ผู้อื่นมาดู และพระอริยเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ ก็จะเป็นสิ่งที่จะ ช่วย ป้องกันให้พระธรรมเหล่านี้ อยู่ตลอดไปเจริญรุ่งเรือง เป็นสิ่งที่ จะยืนยันได้ว่า ธรรมเหล่านี้เป็นธรรมแท้ ธรรมเหล่านี้ควรแก่การบูชา ถูกต้องตามหลักธรรมอย่างแท้จริง หมู่มารทั้งหลาย ย่อมจะยอมให้แพ้ไป ด้วยพลังแห่งพระอริยเจ้าที่เกิดขึ้นทั้งหลาย ธรรมย่อมจะเป็นใหญ่ในโลกลูก ต่อไป ประการที่สาม พลังแห่งความรู้ตื่นจากพระธรรม อันแจ่มแจ้ง พลังแห่งความรู้ตื่น จากดวงจิต ที่รู้ตื่นแจ้งโลกทั้งหลายคือพระอริยเจ้าทั้งหลายนั้น ย่อมจะสามารถ เป็นพลัง ที่จะช่วย ปูทาง ช่วย เปิดทางนำทาง พระธรรมที่บริสุทธิ์ ลงสู่โลกอย่างกว้างขวาง และสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ ในโลกใบนี้ ธรรมกึ่งพุทธกาล ย่อมจะประกาศได้อย่างสมบูรณ์ละพระยาธรรม ฉะนั้นลูกทั้งหลาย สร้างพลังธรรมอันบริสุทธิ์แล้วเกิดขึ้นแล้วในคัมภีร์ในตำรา ในคลิปธรรมะในคลิปเสียง ลูกทั้งหลาย จงสร้างธรรมอันบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นกับดวงจิตของลูก ให้จิตของลูกทั้งหลายรู้ตื่นเถิด แล้วจิตอันรู้ตื่นทั้งหลายกับธรรมอัน พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ที่ก่อเกิดขึ้นในกึ่งพุทธกาลนี้ ก็จะช่วยกันเป็นกำแพง จะช่วยกันยืนยัน ในความบริสุทธิ์ของธรรม ที่ประเสริฐ จะนำเอาธรรมอันประเสริฐนี้ เผยแผ่ลงสู่โลกได้ ด้วยพลัง ความรู้ตื่นรู้แจ้ง ของจิตและพระธรรมอันบริสุทธิ์นั้น พระยาธรรมเอ่ย ต่อไปประการที่สี่ ความสมบูรณ์ในการเผยแผ่พระธรรม ย่อมจะเจริญเติบโตและก่อเกิดขึ้นบนโลกนี้เป็นแน่แท้ลูก พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นลูกก็จง ค่อยๆดำเนินไปดำเนินไป ทีละสิ่งทีละอย่างตามขั้นตามตอนนี้นะ เวลาที่ผ่านมา ลูกนั้นได้ทุ่มเท น้อมเอาธรรม ลงสู่โลก ลูกนั้นได้ทุ่มเท เอาธรรมทั้งหลาย ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงให้ฟัง ประกาศลงสู่โลก บันทึกไว้เป็นคลิป พิมพ์ลงไปเป็นหนังสือ ลูกนั้นทำสมบูรณ์ หมดทุกอย่างแล้ว หลักสูตรการปฏิบัติ ก็ได้มีแล้ว ให้ลูกทั้งหลาย ได้เรียนรู้ปฏิบัติตาม ฉะนั้นต่อจากนี้ไป สิ่งที่ลูกควรจะทำ อีกประการหนึ่งและสำคัญมากก็คือ การเจรไน จิตทั้งหลาย อย่างจริงจัง เพื่อให้ดวงจิตทั้งหลาย ที่หมุนรอบเข้ามานั้น เขาได้รู้ตื่นตามเข้าใจตามอย่างแท้จริงเถิด ลูกตั้งใจเจรไน จิตทั้งหลายตั้งใจและมีความมุ่งมั่น ย่อมจะถึงซึ่ง ความสำเร็จเป็นแน่แท้ พระยาธรรมเอ่ย เมื่ออุปกรณ์ในการเจรไนมีพร้อม บุคคลผู้ที่พร้อมจะถูกเจรไน ก็ทุ่มเท มุ่งมั่น ความสำเร็จย่อม จะก่อเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะพระยาธรรม ธรรมได้ยืนยันชัดเจนในความบริสุทธิ์ ให้ทุกคนพิสูจน์ในธรรมเหล่านั้นได้ ไม่มีข้อใดขัดตกบกพร่องหรือผิดเพี้ยนบิดเบือนไปจากธรรมแท้เลย แต่ลูกนั้น จงสร้างดวงจิตให้ถึงซึ่งความหลุดพ้นด้วย จึงจะยืนยันและเป็นกำแพง ที่จะขึ้นมา ดูแลต้นธรรมให้เติบโตขึ้นได้เรื่อยๆ พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นภารกิจอันสำคัญต่อจากนี้ไปก็คือ การเจรไนดวงจิต ที่เข้ามาปฏิบัติ ให้รู้ถึงซึ่งความรู้ตื่นอย่างแท้จริงเถิด ต่อจากนี้ไปอีกไม่นาน ย่อมจะมีจิตที่บรรลุธรรมตามลูกอีกมากมาย ลูกจงตั้งใจทำหน้าที่ของตน จิตทั้งหลายสร้างบารมีรอรอบไว้ ถึงเวลาย่อมจะหมุนเข้ามาตามรอบของแต่ละคน จิตทั้งหลายอาจมีหลายรูปแบบ เข้ามาแล้วเจรไน อาจรู้สึกว่าไม่ได้อะไรเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยเขาก็ได้โอกาสเข้ามา ได้มาสร้างบุญฟังธรรม ทำเหตุที่ดีเอาไว้ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ภายภาคหน้า เขานั้นก็จะถึงซึ่ง ความดีความสุข ได้ใน อนาคต พระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้เข้ามาแล้ว สามารถที่จะเจรไนได้ถึง การบรรลุธรรมในระดับที่หนึ่ง ก็ดี ในระดับที่สองที่สามหรือที่สี่ ก็ล้วนแล้วแต่ดีทั้งนั้นละลูก จิตทั้งหลายอาจมีบุญกุศลบารมี ความดีสิ่งที่สั่งสมมา มีอินทรีย์ที่แตกต่างกัน มีสติปัญญาความรู้ความสามารถ ในการจะเข้าใจธรรมปฏิบัติธรรมเข้าถึงนิพพานได้แตกต่างกัน ก็เป็นธรรมดาลูก แต่ลูกก็จง ช่วยชี้ทางบอกทางเขาเหล่านั้น ตามแต่ละดวงจิตที่เขาพอจะเข้าใจได้นะ แล้วการช่วยเหลือ การเจริญในดวงจิตทั้งหลายในรอบระยะเวลา2 ปีนี้ ก็จะมีผู้บรรลุ ถึงการเป็นพระอริยเจ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย กิจที่สำคัญ ต่อไปนี้คือการ เจรไนจิตทั้งหลายลูก เมื่อการเผยแผ่ธรรม ได้สมบูรณ์ดีแล้ว ลูกก็จง ดูจุดตรงนี้อีกจุดหนึ่งให้สำคัญ และก็จะเป็นกำลังในการช่วยกันค้ำหนุน ให้พระธรรม อันบริสุทธิ์ในกึ่งพุทธกาล ก่อเกิดในโลกใบนี้ อย่างสมบูรณ์เจริญเติบโต ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ในกึ่งพุทธกาลละพระยาธรรมเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาอธิบายให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจ ว่าการที่ พระธรรมนั้นจะเข้มแข็งธรรมเหล่านั้นต้องเป็นธรรมแท้ ธรรมเหล่านั้นต้องบริสุทธิ์ ต้องเข้าถึงผู้คนได้ง่ายผู้คนเข้าถึงธรรมได้ง่าย และสิ่งนี้ลูกก็ได้ทำเอาไว้แล้วอย่างสมบูรณ์ แล้วก็สิ่งต่อไปก็คือ การช่วยดวงจิตทั้งหลาย ให้เข้าถึงการเป็นพระอริยเจ้าในระดับต่างๆ ก็จะเป็นกำลังสำคัญอีกกำลังหนึ่ง ที่จะทำให้การเผยแผ่ธรรมกึ่งพุทธกาลนี้ สามารถเผยแผ่กว้างขวางเติบโตสู่โลกได้ เมื่อพลังทั้งสองพลังนี้รวมตัวกัน ก็จะเป็นพลังที่จะค้ำหนุนปูทาง และจะทำให้พระธรรมเกิดขึ้นสมบูรณ์อย่างแท้จริง และเมื่อนั้นก็จะมี บรรลุ จิตที่บรรลุธรรมมากมายพระธรรมย่อมจะเกิดและเจริญขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในกึ่งพุทธกาล ลูกก็จะสามารถทำภารกิจของตนเองได้สำเร็จ ทุกวัน ลูกก็มีความลำบากใจบ้าง ว่าจะทำยังไง พระธรรมของพระพุทธองค์ จะสามารถเผยแผ่สู่โลกกว้างได้อย่างเข้มแข็ง เพราะไม่ใช่งานเล็กแต่เป็นกิจใหญ่ที่สำคัญมาก ลูกอาจจะทำได้อาจจะทำไม่ได้ ก็มีความวิตกกังวลอยู่บ้างพระพุทธเจ้าค่ะ แต่พอลูกได้ฟังธรรมนี้แล้ว ลูกก็พอจะเข้าใจว่า พระพุทธองค์ทรงวางหมากของการเผยแผ่ธรรมไว้ดีแล้ว เมื่อลูกได้น้อมเอาพระธรรม ทั้งหมดลงมาแล้วอย่างถูกต้องครบถ้วนทุกประการ พระพุทธองค์นั้น ก็จะทรงให้ลูก เอาธรรมเหล่านี้ไปเจรไนช่วยเหลือจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ และเขาเหล่านั้นก็จะเป็นพลังในการค้ำหนุนธรรมอีกขั้นหนึ่ง และธรรมก็จะกลับมาค้ำหนุนผู้คนและดวงจิต เมื่อเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ พระธรรมของพระพุทธองค์ก็จะเติบโตในโลกเจริญขึ้นอีกครั้งหนึ่งในกึ่งพุทธกาล ลูกพอจะเข้าใจและเห็นลู่ทางของการเผยแผ่ธรรมแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะสาธุ